สวัสดีครับพบกับจอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองเช่นเคยนะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับผมวันนี้ก็วันที่สามธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับผม อันนี้ก็เตรียมสินค้านะครับเป็นตู้เหล็กจำนวนสองใบนะครับไปส่งให้ลูกค้าที่แถวอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับผมเป็นตู้เหล็กทรงสูงนะครับสองบานเปิดใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาท ของมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจนะครับมีกุญแจให้อันนี้ก็เตรียมไปส่งให้ลูกค้าแล้วก็แผ่นชั้นด้านในนะครับมีทั้งหมด สามแผ่นนะครับผมนี่ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นตู้เหล็กราคา สองพันเจ็ดร้อย ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนแล้วก็ความลึกอยู่ที่สี่สิบหกความหน้ากว้างอยู่ที่เก้าสิบสองเซนติเมตรนะครับผมใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้ามือสองหรือว่าสนใจตู้เหล็กนะครับก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง นะครับ สามารถใช้เบอร์นี้แอดเป็น ไอ ดี ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือจะเป็นช่องทางติดต่ออื่นไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Google Map นะครับลูกค้าสามารถเสิร์ชค้นหาได้เลยนะครับว่าจอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับสามารถกดติดตามทุกช่องทางไว้ได้เลยเพื่อไม่พลาดสินค้าใหม่ๆของทางร้านนะครับ